มาล้างหมูแล้วเรามาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลากันนะคะ หมูนี้ซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเลาะหนังออกนะคะ หนังหมูนี่ที่หมวยเลาะออกนี่ เวลาเราทอดจะได้ไม่กระเด็นค่ะ และเวลาเรากินเข้าไปมันจะไม่เหนียวนะคะ เลาะออกไปเรื่อยๆค่ะ หนังหมูนี่หมวยไม่ได้ทิ้งนะคะ เอามาหมักพร้อมกันแล้วเดี๋ยวจะเอาไปตากค่ะ เอามาทอดกินกับส้มตำ หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องเล็กมากค่ะ เวลาเราทอดไปเดี๋ยวเขาจะหด มาหมักใส่น้ำปลาค่ะ สองช้อนโต๊ะ ไม่ต้องหมักนานค่ะเพื่อนๆ สิบนาทีก็ทอดได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะทอดเลยค่ะ เอาหมูลงไปเลยค่ะ หมูนี่เราต้องคนเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เขาจะได้สุกเสมอกันแล้วก็เหลืองเสมอกันค่ะ มันไม่กระเด็นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเลาะเอาหนังออกแล้ว ใกล้จะเหลืองแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เหลืองแล้ว น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักสะเด็ดน้ำมันกันนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำจิ้มเลยค่ะ มีรากผักชีพริกแล้วก็กระเทียมค่ะ น้ำตาลปี๊บ มะนาว น้ำมะขามเปียก เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ เอ่อ น้ำกระเทียมดองค่ะ เอามาโขลกเลยค่ะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาละเอียด ละเอียดดีแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำมะนาวค่ะ รสชาติแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวหวานเค็ม น้ำกระเทียมดองค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ได้แล้ว อุ๊ย ขอโทษทีค่ะเพื่อนๆ ลืมใส่น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวน้ำปลามาใส่ก่อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลย นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น่าทานมากค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบเมนูนี้ก็ทำได้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ